สวัสดีครับครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมบอกว่าผมจะมาบอกวิธีต่อช็อคอีกแบบนึงครับผมสำหรับสไตล์ผมนะครับ ครับแล้วก็ง่ายกว่าคลิปที่แล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปลองชมกันนะครับแต่ งานนี้ นะครับผม ง่ายจริงๆนะครับแต่ว่าไม่เหมาะ กับสายตีนะครับเพราะว่ามันจะสะดุดไกลนิดนึงนะครับ ครับผมอย่าลองช้าครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับครับไปกันเลยครับ ครับเมื่ออุปกรณ์ครบแล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ทำให้เป็นบ่วงอย่างนี้นะครับ ครับผมส่วน สาย PE นะครับ นี่นะครับ สอดจากด้านบนนะครับ นี่นะครับสอดจากด้านบนนะครับ แล้ว ลากเอาให้พอ ให้เราพอที่จะ พันนะครับ ประมาณสัก10 กว่ารอบนะครับแล้วแต่เราจะชอบนะครับว่าจะชอบแบบสั้นหรือแบบยาวนะครับ ครับก็เริ่มพันกันเลยนะครับ นี่นะครับ พันเรียงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับแล้วแต่ว่าเรา จะชอบแบบยาวหรือแบบสั้นครับ นี่เดี๋ยวจะพันคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ นะครับ นะครับมันจะ เรียงตัวกันนะครับ ครับผมเราก็พันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ที่เราพอใจนะครับ นะครับสมมติว่าเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ครับผม ครับ ให้เรา สอดขึ้นนะครับจากด้านข้างล่างนะครับ นี่นะครับสอดขึ้นจากข้างล่างนะครับ สอดขึ้นมานะครับ นะครับ แล้วก็วนกลับไปนะครับแล้วก็สอดขึ้นมาใหม่อีกสัก รอบหรือ2รอบนะครับ นี่นะครับแล้วก็สอดใหม่อีกสักรอบนะครับ ครับผม ก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ดึงเลยนะครับ ครับผม แล้วก็ดึงมาเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดึงแล้วนะครับ นี่นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วก็ดึง อีกหน่อยนะครับ นะครับ ดึงอีกหน่อยนะครับ นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับสายก็จะอยู่แบบนี้นะครับผม นะครับไม่ทราบว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ ตัดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะปิดหัวก็ได้นะครับ ครับผมถักปิดหัวตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ครับผมแต่ผมไม่ถักนะครับ ครับผม ตัด ตรงนี้ออกเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ตัด ตรงนี้ออกนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม ไม่รู้กล้องมองเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับผม นี่นะครับ